สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบป๊ายันแม็คโคด่วนครับ นี่ เราเอามา โคกหนองนา พร้อมทั้งตอไม้นี่ นี่ก็ จัดไป 2 คัน ดินนี่ ตอนแรกคิดว่าเยอะนะ ปิดไปปิดมา อ้าว เกือบไม่พอ น่าจะไม่พอแล้ว <laughs> เหลือฝั่งนู้นนิดหน่อย ไปทำมานี่ น่าจะต้องกดลงอีกนิดหน่อย ก็พอได้ครับ ไปไปมามานี่ ตอนแรกดูว่าดินเยอะ โกยปิดฝั่งนั่นฝั่งนี้ไปนี่ หายเกือบหมดเลย อันนี้เหลือนิดเดียวเอง ตอนแรกนี่มองไป โอ้ ดินนี่เหลือเยอะเลย เหลือฝั่งข้างๆ นี่ น่าจะต้องลอกอันนี้ลงอีกนิดหน่อย เพื่อได้ดินไปปิดนู่น ทำแล้วทำให้มันสวยหน่อยเลย <laughs> ไอ้ตอนล่อมาเว้ย ดินนี่น่าจะ ฝั่งนู้นนี่เต็มบึ้บเลย ฝั่งนี้นี่เกือบจะไม่มีที่เทนะ ว้าว ว้าว เฮ้ย แม่สุดสอไอ้นั่น นี่นะ เย้ แล่น่าจะนอนเลย นี่ เปิดเลย กรอกตรงนี้แหละ จานวาล์วเปิดแล้ว นี่ประมาณ ជ្រូតាប៉ុណ្ណេះទៀត ដីនេះល្មមហើយ เนาะ ទើលត្រេ ត្រេ ទើលត្រេដល់ត្រេ ធ្វើល្អបានហើយ តែមើលទៅយ៉ាងជ្រូដល់កាយទៅដល់ណោះ មែនណា ไปนี่เด้อ บัดง่ายเตร ពេញត្រេនេះ เนี่ย สักครู่ครับ น่าจะประมาณ 3 วัน ตอนนี้ก็ได้เวลาถอนแล้ว ตอนนี้ก็เย็นแล้วแหละ พรุ่งนี้เราขอหยุด 1 วันครับ เพราะว่า โอ้ งานนี่มาเยอะครับ ก็ย้อนแต่เราทำบุญบ่ งานถึงเยอะแท้ ก็ฝากกดติดตามนะครับ